ยืนนิ่งกันเนาะ
อารมณ์ยังไม่มาพี่
อารมณ์ยังไม่มา พอดีแบตพี่หมดพอดีแหละกว่าอารมณ์จะมาเนี่ย รอลูกค้าเข้ากันนะ อันนี้คือไลฟ์สดหรือยืนตรงเคารพธงชาติ เหมือนพี่เปิดเพลงชาติให้เลยอะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้ารออยู่นะคะ วันนี้อยู่กันที่แผนกไหนครับเนี่ย
เครื่องครัวครับ
เครื่องครัวครับ วันนี้โอ้โหขนมาแบบไม่ค่อยอยากขายเลยนะ <laughs> อ่ะตบมือให้ตัวเองก่อน1 2 3เย้ ได้แค่นี้นะเสียงตบมือเนี่ย เสียงอะไรเนี่ยเสียงเตือนว่าไลฟ์สดเถอะ <laughs> อ่ะวันนี้มาอยู่กับเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะแผนกเครื่องครัวหนุ่มรอสามหนุ่มสามมุมด้วยไหมเนี่ย <laughs> น้องชาน้องเต้ยแล้วก็น้องเจนะคะ วันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ เหมือนเดิม นำสินค้าพิเศษพิเศษมานำเสนอคุณลูกค้าผ่านทางช่องทางไลฟ์สดวันนี้เรามีอะไรบ้าง
หลายอย่างพี่
หลายอย่างว่างั้น
หลายอย่างครับผม
คุณคัดมาหรือยังคุณคัดมาหรือยังลูกค้าถาม
คัดมาเรียบร้อยครับ
<laughs> คัดเด็ดๆเลยนะ
ใช่แล้ว
คัดเด็ดๆเลยอ่ะมาเริ่มต้นที่
20 บาท
โอ้โห20 บาทก็ช็อปได้นะคะ ที่แผนก สินค้าพลาสติกที่ห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์เอ๊ะแอบเห็นอะไรคล้องคออะไรกันเนี่ยไปไหนกันมาเนี่ย
ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์
ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์เนาะแอบมีเขาเรียกอะไรนะมาลัยดอกรักห้อยคอด้วย นะช่วงนี้มาห้างก็จะเห็นพนักงานน้องๆของเราเนาะใส่เสื้อลายดอกน่ารักน่ารักของน้องเต้ยนี่เสื้อไม่แห้งเจเจเนี่ยยังไง
จ้า ยังไม่แห้งจ้า
ยังไม่แห้งเหมือนกันนะ
เสื้อยังไม่มีดอก
เสื้อยังไม่อะไรนะ
เสื้อยังไม่มีดอกรดน้ำอยู่
รดน้ำอยู่นะกว่าจะได้มาใส่นะต้องบำรุงใส่ปุ๋ยเนาะใส่ปุ๋ยรดน้ำคุณเป็นแบบนี้นะเต้ยนะ เอามาขายกันดีกว่าพวกเรามามีอะไรบ้างอันแรกคืออะไรเอ่ยอะ
ถามลูกค้าดีกว่าพี่ลูกค้าจะเรียกดูของอันไหนก่อน
ถามลูกค้าเหรอลูกค้าแอบมองเราเฉยๆอะ no comment เลยอะวันนี้อะน้องเจเจถามบอกใครอยากชมอะไรก่อนอยู่ตรงหน้านี้เลยเนาะบอกเลยว่าพิเศษพิเศษทุกอันเลยรวมไปถึงอะไรนะชั้นอะไรนะชั้นใส่ของเหรอชั้นพลาสติก
นะ ครับผมตู้ลิ้นชัก
ตู้ลิ้นชักก็มาตู้ลิ้นชักก็มาวันนี้เอาตะกร้าก่อนเนาะเราเริ่มจากชิ้นเล็กไปก่อนเนาะอ่ะมาตะกร้าวันนี้มีกี่แบบมีกี่สีมีกี่ลายโอ้โหคัดมาแบบแน่นมาก
ตะกร้า ครับ หลายสีหลายลายครับ
หลายสีหลายลายเอาช่วยกันโชว์ขึ้นมาแล้ว20 บาททั้งหมดเลยเหรอตะกร้า
สินค้า 20 บาทครับ
อ่ะคุณลูกค้าโชว์ไวๆค่ะมาหมดแรกหมดตะกร้าก่อนเป็นตะกร้าแบบมีตะกร้าเล็กตะกร้าใหญ่มีสีแบบ
ทั้งหมดเลย
แจ่มๆนะอันนี้เป็นทรงกลม ก่อนเนาะ นี่20 บาททั้งหมดเลยเหรอ
ครับผม
อ๋อนี่คุณโชว์สีนี่ให้พี่หน่อยเร็วนี่ จริงๆตะกร้านี่ใส่ขนมจีนได้ไหมเนี่ยเอาไปใส่อะไร
รูมันใหญ่ไปพี่ใส่ได้
รู้มันใหญ่ไปใช่ไหมไม่ควรนะ เอาไปใส่ ผักเนาะ
เส้นขนมจีนมันจะโหลดไปได้
ใส่ผัก พี่ลุงนี่คิดได้ไงเนาะไปใส่ขนมจีน
ก็ใส่ได้นะพี่เอาใบตอง
โอเค ไม่ควรไม่ควรไม่ควร
เอาใบตองรองไว้ด้วย
เอาไปตองลองได้อยู่ได้อยู่ใส่ได้ใส่ได้นะอ่ะไปพยายามหน่อย
ครับผม
<laughs> อ่ะไปต่อครับไปต่อครับอันนี้คืออะไรครับผม
ตะกร้าผ้า
ตะกร้าผ้าวันนี้มีกี่แบบตะกร้าผ้าแล้วเท่าไหร่เนี่ย
20 บาท
20 บาทเท่านั้นเหมือนเดิมตะกร้าผ้าวันนี้ก็เบาๆ20 บาทน้องๆนักศึกษาอยู่หออันนี้ตะกร้าไซส์คนโสดนะ2 คนไม่น่าจะไหวเดี๋ยวตะกร้าปีนะแล้วมีใบใหญ่กว่านี้ด้วยใช่ไหมแต่อันนี้ราคาเบาๆหรือคุณลูกค้าจะเลือกรับเป็น2 อันก็ได้แยกเป็นแบบชิ้นอะไรนะเสื้อผ้าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เนาะ นี่20 บาททั้งหมดเลยคุณลูกค้าสีสวยๆอ่ะไปต่อเร็วมีอะไรมาอีก กระมังหมดหรือยัง อ่ะเหลือกระมังอันนู้นเนาะ กระมังอะไรเนี่ย ล้างจานล้างจาน
ล้างจานครับ
ล้างจานล้างผัก
ลายดอกไม้
ล้างผักรุ่นนี้
มีสามสี
มี3 สี
จ้า
มีลายให้ด้วยเนาะมีลายสวยๆให้ด้วย
มีดอกด้วยใช่
มีลายดอกด้วยเข้ากับตรีมสงกรานต์มากเลยใส่เสื้อมาใส่เสื้อลายดอกมาขายกระมังลายดอกนะคะ <laughs> เท่าไหร่นะ
20 บาท
20 บาทคุณลูกค้าเอาไปต่อไปต่อเอาขยับราคาขึ้นมาหน่อยหมดแล้วนะกระมังตะกร้ามาใหม่วันนี้เอาเป็นเก้าอี้มาโชว์เลย เก้าอี้วันนี้สวยๆแบบนี้
อย่างเดียว
ซื้อเก้าอี้ดูที่ขานะใช่ไหม ขาแข็งแรงไหมใช่ไหมนี่รุ่นนี้แข็งแรงราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
69 บาท
69 บาทพลาสติกอย่างดีถัดจากเก้าอี้เรามีอะไร เขาเรียกว่า
กระติกน้ำ
กระติกน้ำสีพาสเทลสวยๆวันนี้มี3 สีเต้ยหยิบไปข้างหลังมาด้วยเต้ยนี่มาโชว์ให้ลูกค้าดูเฮ้ยสวยๆแบบนี้ ขายเท่าไหร่
ให้ทายครับ
ให้ทายพี่ว่าประมาณ149 บาทกระติกน้ำนะ
แพงไปพี่
แพงไปเหรออ๋อลืมไปทวีกิจเนาะเอา120 120ได้ไหม
ก็ยังแพงอยู่ครับ
ก็ยังแพงอยู่โอ้ยงั้นเท่าไหร่ดีเนี่ย
100 บาทจ้ะ
100 บาทสีสวยๆแบบนี้เลย100 เดียว
ผม
มีให้เลือก3 สีเนาะสีฟ้าสี เขียวสีชมพูแบบเป็นเทรนแบบพาสเทลหวานๆนะคุณลูกค้าอันนี้เป็นสีมาใหม่ใครสนใจ100 บาทไปต่อค่ะขอดูเป็นที่คว่ำจานวันนี้เรามี2ไซส์ที่คว่ำจานวันนี้มี2ไซส์ไซส์เล็กจิ๋วแล้วก็ไซส์ใหญ่ราคายังไงบ้างที่คว่ำจานของเรา
ครับ มีราคา ก็จะเบาๆลงมาหน่อยครับแต่ตัวใหญ่ก็จะราคาสูงขึ้นมานิดนึงครับ
ตัวเล็ก ตัวใหญ่เท่าไหร่ครับ
เอาตัวใหญ่ก่อนใช่ไหม
ตัวใหญ่ก่อน
259 บาทครับ
200เหรอ
ครับผม
259 บาทตัวใหญ่นี่ใหญ่เลยนี่หรือจะเป็นไซส์เล็กจิ๋วๆอันนี้
149 บาทครับ
149 บาท ใครชอบเล็กก็ช็อปอันเล็กก็พอเนาะ
ผม
โอเคที่คว่ำจานก็ใช้งานดีนะเพราะว่าคือเขาเรียกอะไรกันฝุ่นละอองได้ดีแล้วก็จานแห้งเร็วด้วย
กันฝุ่นครับ ครับจะมีช่องคว่ำแก้วด้วยครับ
เนาะ มีโซนคว่ำแก้วคว่ำช้อนเนาะตะเกียบก็ได้
ครับ ช้อน เนี่ย
นี่ ขายดีขายดีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะสำหรับ ตะกร้าคว่ำจาน ไปต่อไปต่อ
ไปต่อ
เรามาขายอะไรฝาชีเนาะ
ฝาชี
วันนี้ฝาชีบอกเลยว่าโอ้โหไซส์ครบนี่อ๋อนี่อ๋อที่ยืนอยู่ข้างหลังนี่รอขายฝาชีใช่ไหมเนี่ย <laughs> ฝาชีเรามีทั้งแบบทรงอะไรนะ ทรงใหญ่ทรงเล็กทรงสูงเนาะ เล็กจิ๋วสุดเท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้15 บาทครับ
15 บาทเองเหรอ
ครับผม
อันไหน15สีเขียวนี่นะอันนี้ 15 บาทเป็นทรงสูงเนาะอันนี้แบบความเขาเรียกอะไรนะครอบของที่มันสูงอาจจะเป็นแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือจะเป็นแบบเล็กๆจิ๋วๆอันนี้เท่าไหร่ครับผม
สีเขียวครับ 29 บาท
อันนี้29แล้วก็ไปถึงอันนี้เลยฝาชีนี้ใหญ่สุดอันนี้คว่ำเขาเรียกอะไรนะคว่ำถาดได้หนึ่งอันเลยเนาะถาด เท่าไหร่ครับอันใหญ่
89 บาท
89 บาทเท่านั้นคุณลูกค้าฝาชีวันนี้มีให้เลือก3ไซส์เลยนะคะที่แผนกเครื่องครัวของเราอ่ะไปต่อแอบเห็นถังขยะวันนี้อยากขายแพงได้ไหมพี่ขอได้ไหมไลฟ์สดพี่เนี่ยฮะปกติราคาพี่เคยเห็นเนี่ย200 กว่าบาทนะเนี่ย259อะไรประมาณนี้อันนี้เป็นรุ่นแบบประมาณว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องเปิดฝาใช่ไหม อ้าว อันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่ามีที่เหยียบให้นี่กดตรงนี้คุณลูกค้านี่เปิดฝาแบบนี้เลยมีสีเดียวเนาะรุ่นนี้
ครับผม ครับมีสีเดียวฮะ
ผลิตมาจากพลาสติก
เกรด
คุณภาพดีเกร
เกรดเอจ้ะ
ด A นี่ส่องดูข้างในใบใหญ่นะคุณลูกค้า บอกเลยว่าวันนี้พิเศษมากเท่าไหร่ครับเนี่ย
บอกเลยเนาะ
บอกเลยครับ
เฉลยเลยเนาะ
เฉลยแล้วครับ
109 บาทจ้ะ
109 บาทเท่านั้นคุณลูกค้าถังขยะแผนกเครื่องครัววันนี้ เบาๆเลยรุ่นนี้ใครสนใจแวะมาช้อปปิ้งกันได้อะไปต่อชั้นอะไรนะตู้ลิ้นชัก
ครับผม
เรามีหลายขนาดเลยวันนี้จิ๋วๆวันนี้เป็นตู้ลิ้นชักเขาเรียกอะไรนะสี่ชั้นเนาะ
ครับ
สี่ชั้นรุ่นนี้ถามว่าใส่อะไรดีอะ เครื่องสำอางคุณผู้หญิงเนาะได้ ชุดชั้นในได้ไหมได้อุปกรณ์เครื่องเขียนอะไรอีกเต้ยติ๊กตกติ๊กตกติ๊กตก
ได้ ได้ครับ
ได้ครับ
ถุงเท้า
อ่ะถุงเท้าถุงเท้าก็ได้เนาะเล็กๆอันนี้เท่าไหร่ครับผม
199 ครับ
199 บาทรับไปเลย4ชั้นนะคะมีสีแยกชั้นให้ด้วยนี่จะได้ไม่สับสนว่าชั้นไหนใส่อะไรบ้างย้ำ199 บาทขนาดเล็กสุดนะอ่ะต่อมาไซส์ถัดไปอันนี้รุ่นนี้ใส่ของได้เยอะรุ่นใหญ่นะคะไซส์แรกนี่เดี๋ยวซูมให้ดูนี่ใหญ่มากคุณลูกค้านี่รุ่นนี้3ชั้นขายเท่าไหร่ครับผม
359
359 บาท 3ชั้น359
ครับ
บาทเป็นเขาเรียกว่ากล่องลิ้นชักลายหวายเนาะกล่องลิ้นชักลายหวายสวยๆแบบนี้เลยสีชมพูสวยๆเลยอ่ะหรือว่าจะเป็นขยับขึ้นมาเป็นแบบ4ชั้นเนาะนี่ไซส์ตรงนี้เท่ากันหมดแต่ว่าต่างกันที่ความสูงเนาะ
ครับผม
นี่หรือคุณลูกค้าจะเอาไปตั้ง
ชั้นเยอะกว่า
turn กันก็ได้เนาะใช่ไหม
ครับได้ครับ
นี่อุ้ยรุ่นเขาเรียกอะไรนะเปิดง่ายด้วยเปิดง่ายปิดง่าย นี่
สีหวานสีหวาน
มีสีหวานมีสีฟ้ากับสีชมพู ราคาเท่าไหร่ครับสำหรับกล่องลิ้นชัก4ชั้น
499 บาทจ้ะ
499 บาท 299 บาทเท่านั้น แล้วก็แอบไปเห็นนู่นเลย กล่องพลาสติกใบใหญ่ใบโตข้างหลังขายเท่าไหร่สีเหลือง
อันไหนครับ
นี่
นี่บอก
นี่ อันนี้เข้ามาใหม่แล้วเนี่ย โอ้โห
มาใหม่จ้าสินค้ามาใหม่
ไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย มีล้อด้วยเหรอ
มีล้อด้วยจ้า
โอ้โห ไหนขอดูล้อหน่อย โอ้โห6ล้อเลยคุณลูกค้า รุ่นนี้ไม่ต้องเขาเรียกอะไรนะ ไม่ต้องยกของหนัก
ครับ
พ่อค้าแม่ค้าได้เลย
ได้
นะ หรือว่าคุณลูกค้าที่แบบมีของเยอะอยากจะ รับกล่องล้อเลื่อนนะคะ ไปจัดเก็บของให้เป็นระเบียบเรียบร้อย วันนี้มีฝาล็อกพร้อมนะ คุณลูกค้ามีล้อฝาล็อกได้ นี่ สีสวยงามด้วย ราคาเท่าไหร่ครับกล่องใบนี้
269 บาท
269 บาทเท่านั้น 269 บาท
พลาสติกแบบหนาครับผมแข็งแรง
พลาสติกแบบหนาแข็งแรงนะคะ ราคาเบาๆวันนี้ 269 บาท มาแอบเห็นอันนี้คือ ตะกร้าใส่ของเป็นรูปทรงแบบประมาณว่ายังไงเอ่ย ทรงสูงเนาะ เป็นทรงสูง นี่ มีรูสวยงามนะ รูปแบบสวยงามเท่าไหร่ครับเนี่ย
69 บาทครับ
69 บาท คุณหลอกพี่แล้วล่ะ
89 ครับ
89 บาท คุณลูกค้ารุ่นนี้ 89 บาทสวยมาก นี่ โอ้ยใครทำอะไรหล่น นี่ ประมาณนี้ไหมเจ หมดหรือยัง
พอแล้วก็ได้
พอแล้วครับ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วก็ประมาณนี้ก่อนคุณลูกค้าสินค้ามาใหม่ของแผนกเครื่องครัวเนาะยังไงใครสนใจนะคะ สินค้าที่ชมอยู่ในไลฟ์สดยังไงแวะมาช้อปปิ้งกันได้นะคะ คงไม่มีคุณลูกค้า F ผ่าน F ให้ส่งหรอกมั้งนะ <laughs> แวะมาที่แผนกเครื่องครัวพิกัดอยู่ตรงไหนครับ สินค้าพลาสติกเรามายังไง
จุดเดิมจ้ะ เรือประชาสัมพันธ์
เลยตั้งตักที่ประชาสัมพันธ์อีกแล้วนะ
ครับผมแล้วก็เดินตรงมา
คุณนี่ผูกพันกับประชาสัมพันธ์มากเลยนะเนี่ย
ถึงซุ้มดอกไม้แล้วก็เลี้ยวซ้ายเด้อ
ซุ้มดอกไม้ นี่เลี้ยวซ้ายเด้อก็จะเจอพวกเราเนาะน้องๆสามหนุ่มสามมุมนะ
ครับผม
รอบริการคุณลูกค้าอยู่ที่แผนกเครื่องครัวนะคะ
ครับ
วันนี้ไลฟ์สดแผนกเครื่องครัวลาไปก่อนเนาะน้องเจเจน้องชาญน้องเต้ยนะคะเต้ยแบบหน้าไร้อารมณ์มากเลย <laughs> โอเคค่ะ พวกเราลาไปก่อนนะ ยังไงเดี๋ยวมีสินค้ามาใหม่ยังไงเดี๋ยวนำเสนอผ่านช่องทางไลฟ์สดอีกนะคะ ฝากคุณลูกค้าติดตามพวกเราต่อเรื่อยๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะตบมือให้ตัวเองด้วยเร็วตบมือดังๆ นั่นแหละ แบตหมด